ครับสำหรับในส่วนเนื้อหาหลักส่วนแรกนะครับของตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศพม่านะครับเราจะเข้าไปเจาะลึกนะครับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพม่าครับเราไปดูกันสิครับว่าพม่ายังเป็นสังคมเกษตรกรรม สังคม ที่ วิถีเกษตรแล้วก็มีบ้านมีวัดนะครับแล้วก็ทำการเกษตรกันเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะครับลองไปดูกันในหมวดแรกนี้ได้นะครับโครงสร้างเศรษฐกิจของพม่าครับ ขนาดของเศรษฐกิจพม่าก่อนเนี่ยนะครับพม่านี่เขาเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับที่7นะฮะของอาเซียนครับแต่ว่าถ้านับดูรายได้ต่อหัวแล้วเนี่ยเทียบกันกับเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ย พม่าต่ำที่สุดนะครับเราไปดู GDP ปี 2013 นะฮะของพม่านี่อาจจะเป็นการประมาณการนะเพราะว่าตัวเลขจริงอาจจะยังไม่ออกแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจาก ของจริงในปีก่อนหน้าเท่าไหร่นักนะครับเราลองไปดูกันครับใหญ่ที่สุดเป็นอินโดนีเซียนะครับของไทยตามมาครับมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามสิงคโปร์แล้วก็ค่อยมาถึงพม่านะครับพม่าก็ยังเศรษฐกิจใหญ่กว่ากัมพูชาอยู่หลายเท่านะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าบรูไนแล้วก็ใหญ่กว่าลาวด้วยนะครับ แล้วก็จาก GDP นะครับอันนี้วัดความมั่งคั่งของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศนะครับเราก็ หารด้วยจำนวนประชากรเลยครับ เอาจำนวนประชากรมาหารนะครับ ก็ออกมาเป็น GDP ต่อหัวครับก็จะเป็นรายได้ต่อหัวนะครับ ของพม่าเนี่ยต่ำที่สุดนะฮะต่ำที่สุดในอาเซียนเลยครับ ต่ำกว่าลาวเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่ำกว่ากัมพูชาด้วยนะครับ ก็เป็นผลพวงนะฮะจากการที่ปิดประเทศมาอย่างยาวนานนะครับปัจจุบันก็เปิดแล้วนะครับก็แนวโน้มก็น่าจะพุ่งขึ้นได้สูงได้เร็วนะครับสำหรับ ทั้งขนาดของเศรษฐกิจและก็รายได้ต่อหัวนะครับ แล้วก็เรามาดูกันที่ตัว GDP ของพม่านะครับ พม่านี่ในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในช่วง2ทศวรรษหลังนะครับก็แทบจะไม่มีการค้าขายกับโลกเลยนะครับ เศรษฐกิจของพม่านี่โดน กีดกันทางการค้านะครับหลังจากที่ เผด็จการทหารยึดอำนาจนะครับ ตั้งแต่ปีช่วง จริงๆก็ยาวมาตั้งแต่ปีช่วง 60 แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งมายึดตอนที่หลังจากองซานซูจีนั้นชนะการเลือกตั้งด้วยนะครับต่างชาติโดยเฉพาะ ฝั่ง ประเทศโลกตะวันตกเนี่ยทางสหรัฐเองหรือยูโรเองหรือว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยต่างๆเขาก็ไม่ยอมรับนะครับรัฐบาลพม่าก็ทำการ sanction นะครับทำให้พม่าก็ไม่สามารถที่จะ ค้าขายกับโลกได้เท่าไหร่นักนะครับก็จะค้าขายได้กับประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดเท่านั้นเองนะครับ ไปดูส่วนประกอบของ GDP ของพม่าในฝั่งรายจ่ายกันซะก่อนนะครับ GDP เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะฮะอันนี้ก็คงจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับตัว C กับตัว G เนี่ยทางพม่าเขาไม่ได้แยกให้นะครับก็รวมกันเลยครับนะครับ ไปดูกันที่ C กับ G ก่อนนะครับ C กับ G นี่อยู่ที่ประมาณ80 กว่าเกือบ 90% นะฮะแล้วก็ตอนหลังก็ลดลงมาครับ อยู่ที่ประมาณ 70% นะฮะ ตัวที่เพิ่มขึ้นมานี่จะเป็นตัว I นะฮะตัว I คือตัวการลงทุนนะครับก็พุ่งขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับในช่วง 4-5 ปีหลังนี้นะครับ ตัว X กับตัว M นะครับจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะสมมาตรทีเดียวนะครับก็พม่าก็คงจะต้อง ในฐานะของการที่เป็นโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจนั้นนะครับก็คงจะ เจริญรอยตามเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างไทยอย่างมาเลเซียอย่างสิงคโปร์อย่างเวียดนามเป็นต้นนะฮะก็จะเห็นว่า X กับ M เนี่ยสมมาตรนะครับก็คือว่า เน้นเป็น ฐานการผลิตนะครับแล้วก็อาจจะต้องนำเข้าพวก เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งวัตถุดิบด้วยนะครับเพื่อมา ประกอบแล้วก็ส่งออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลเดียวกับ หลายๆประเทศในอาเซียนนะครับอันนี้ น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ X กับ M เนี่ยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดประเทศนะครับ ในฝั่งการผลิตบ้างนะครับ ฝั่งการผลิตนั้นภาคเกษตรก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็เหลือประมาณที่ 30% แล้วนะครับ แล้วก็ที่สวนทางกันขึ้นมานะฮะก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้น ก็พูดได้ เต็มปากแล้วนะครับว่าพม่านี่ก็จริงๆก็ตั้งแต่ปี ยุคกลางยุค 90s เนี่ยนะครับก็เริ่มนะฮะเข้าสู่กระบวนการ industrialization นะฮะก็คือการทำให้ประเทศนั้นเศรษฐกิจนั้นเป็นระบบเศรษฐกิจแบบอุตสาหกรรมนะครับ ภาคอีกภาคหนึ่งที่เหลือจะเป็นภาคบริการครับก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 40% ของ GDP นั่นเองนะครับนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะของโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพม่านะครับก็จะสังเกตเห็นได้ครับว่าถ้าฝั่งรายจ่ายเดี๋ยวจะค้าขายกับโลกเพิ่มขึ้นนะครับฝั่งการผลิตก็น่าจะเป็นอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ แล้วก็เกษตรกรรมก็จะลดลงไปอีกด้วยนะครับ ก็ที่ผ่านมาครับอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับที่ผ่านมานั้นพม่าก็ค้าขายกับโลกน้อยมากครับเพราะว่าโดน sanction นะครับปัจจุบันก็ sanction เหล่านั้นยกเลิกไปแล้วนะครับหลังจากที่พม่าส่งสัญญาณนะครับ ท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งนั้นส่งสัญญาณปฏิรูปเศรษฐกิจนะครับเปิดประเทศนะครับแล้วก็ปฏิรูประบบการเมืองด้วยแล้วก็จะทำประเทศให้เป็นประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็ ประเทศต่างๆก็ยอมรับนะฮะในแผนการนี้นะครับ แล้วก็ ยกเลิก sanction ต่างๆนะครับมาตรการกีดกันต่างๆเนี่ยไปเกือบหมดแล้วนะครับไปดูระดับการเปิดประเทศค้าขายแน่นอนนะครับที่ผ่านมานะฮะอันนี้เราตัวเลขปี 2012 ล่าสุดที่มีเนี่ย ของพม่าก็ยังน้อยสุดนะฮะ 29.5% นะครับของ GDP ตัวระดับการเปิดประเทศค้าขายนั้นก็คือเอาตัว X กับตัว M ใน GDP มาบวกกันเลยนะครับหารด้วย GDP นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังต่ำกว่านะครับยังต่ำที่สุดเลยครับแต่ว่านะฮะแนวโน้มก็คงจะต้องพุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปสูงเช่นเดียวกันกับลาวหรือกัมพูชานั่นเองครับเพราะว่า แนวทางมันออกมาแล้วนะครับว่าจะต้องพัฒนาไปในแนวทาง ส่งออกนะครับอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกเป็นหลักนะครับอันนี้จะไม่เหมือนกับอินโดนีเซียหรือก็ฟิลิปปินส์ที่เขาพึ่งพาการ บริโภคภายในประเทศเยอะนะฮะ แล้วก็ไปดูครับว่าตอนนี้แม้ว่าจะ ค้าขายกับโลกน้อยครับแต่ว่าเขาค้าขายกับใครบ้างครับ การส่งออกนั้นนะครับก็ส่งไปที่ไทยอินเดียจีนญี่ปุ่นนะครับ หลักๆก็จะเป็นเพื่อนบ้านเท่านั้นนะฮะยกเว้นญี่ปุ่นนะครับเขาส่งออกอะไรครับส่งออกทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มีก๊าซธรรมชาติเยอะนะครับพม่านะครับมีไม้ด้วยนะครับแล้วก็ มีพวกหิน มีค่าทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นหยกนะครับรวมไปถึงข้าวด้วยนะครับส่งออกข้าวแล้วก็พวก เสื้อผ้านะครับ นำเข้าอะไรครับนำเข้าสิ่งที่เขาผลิตเองไม่ได้นะครับนำเข้าจากจีนเยอะที่สุดนะครับรองลงมาจากเป็นไทยแล้วก็สิงคโปร์เกาหลีใต้ญี่ปุ่นมาเลเซียเป็นต้นนะครับ นำเข้าสิ่งต่างๆที่เขาผลิตไม่ได้เช่นนะครับ fabric ก็คือใย ที่เอาไปเป็นใยสังเคราะห์หรือว่าใยที่เขาไปผลิต ทอผ้านะครับแล้วก็รวมถึง ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่างๆครับปุ๋ยพลาสติกเหล่านี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเครื่องจักรนะครับ ปูนซีเมนต์เหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์วัตถุดิบในการก่อสร้างนะครับทั้งน้ำมันด้วยนะครับ เหล่านี้ต้องก็คือสิ่งที่พม่ายังผลิตเองไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาการนำเข้านะครับ แล้วเราไปดู โครงสร้างการผลิตแบบลงลึกในรายละเอียดนะครับ ก็จะมีภาคบริการนี้ใหญ่ที่สุดนะครับตามมาด้วยภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคเกษตรน้อยสุดแล้วนะครับภาคเกษตรปัจจุบันนี้เหลือที่ประมาณ 30% นะครับภาคอุตสาหกรรม 32 แล้วก็ภาคบริการ 38 นะครับ ก็แนวโน้มก็จะห่างไปเรื่อยๆนะครับภาคอุตสาหกรรมคงจะต้องเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเกษตรก็คงจะลดลงไปนะครับ บริการก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับไปดูที่ภาคบริการนะครับก็แน่นอนนะฮะภาคการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นค้าส่งค้าปลีกนะครับก็เกือบ 20% เลยนะครับของ GDP นะครับภาคขนส่งและก็คมนาคมสื่อสารเหล่านี้นะครับ 13.3 ครับภาค บริการรัฐบาลนะฮะ 2.6 ครับที่เหลือก็ น้อยแล้วนะครับ ฝั่ง industry เนี่ยมีอะไรนะครับก็จะมีอุตสาหกรรมการผลิตนะครับที่เยอะที่สุดนะครับประมาณ 20% ของ GDP เลยครับแล้วก็มีภาคเหมืองแร่นะครับ ภาคการก่อสร้างแล้วก็สาธารณูปโภครองลงมาครับ นี่จะเป็น โครงสร้างทางเศรษฐกิจภาคผลิตของพม่าครับแล้วก็แน่นอนว่า แนวโน้มก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็วทีเดียวนะครับ industry น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะทีเดียวครับเกษตรน่าจะหดลงไปเรื่อยๆครับแล้วก็ service จะเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับเราก็ ดูเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจของพม่ากันไปพอสมควรนะฮะจะได้มา ทำความเข้าใจกันอีกสักครั้งในประเด็นสำคัญนะครับ ขนาดของเศรษฐกิจพม่านะฮะใหญ่เป็นอันดับที่7ครับของอาเซียนนะฮะแต่ว่ารายได้ต่อหัวเขาต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากว่าโดน sanction เนี่ยนะครับก็แทบจะไม่มีการค้าขายกับโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัว X กับตัว M ใน GDP ฝั่งรายจ่ายของพม่านั้นก็ค่อนข้างที่จะน้อยครับแม้ว่าปัจจุบันก็มีค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาหลังจากที่ปฏิรูปการเมืองนะฮะปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วก็เปิดประเทศนะฮะแล้วก็ sanction ต่างๆก็ถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ ตัว X กับตัว M ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งการผลิตเองนั้นนะครับ เศรษฐกิจพม่านี่แม้ว่าจะไม่ได้ ค้าขายกับโลกมากนักเนี่ยแต่ก็ ค่อยๆปรับโครงสร้างจากเศรษฐกิจระบบเกษตรเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็บริการมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มนี่น่า จะไปในแนวทางนี้ต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกนะครับหลังจากที่เปิดเศรษฐกิจเปิดค้าขายกับโลกแล้วนะครับ แล้วก็ การนำเข้าส่งออกปัจจุบัน ในที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในปี 2012 ก็ ยังคงนะครับส่งออกแค่ได้แค่ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ ส่วนเรื่องของนำเข้าก็นำเข้าสิ่งของจำเป็นที่ผลิตเองไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะค้าขายได้กับแค่ประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ก็จะมีคนมาอยากจะมาค้าขายกับพม่ามากยิ่งขึ้นอีกแล้วละครับนะครับเพราะว่ากลับเข้าสู่ สังคมเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ แล้วก็เจาะลึกลงไปรายละเอียดในภาคการผลิตของพม่านั้นนะครับก็จะมีภาคบริการที่ใหญ่ที่สุดครับตามด้วยภาคอุตสาหกรรมครับแล้วก็เกษตรตอนนี้ต่ำสุดแล้วนะครับแล้วก็แนวโน้มน่าจะลดลงไปอีกด้วยนะครับนี้ก็จะเป็น เนื้อหาหลักส่วนแรกนะครับเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจของพม่าครับดูทั้ง แนวโน้มในปัจจุบันแล้วก็ดูแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนะครับอย่างที่ได้ เรียนไปแล้วนะครับ